สวัสดีครับนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นการประยุกต์ใช้ Counter นะครับ ซึ่งจากที่แล้วเนี่ยเรา แนะนำการใช้งาน Counter เบื้องต้นไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการประยุกต์การใช้งาน Counter นะครับร่วมกับ วงจรไฟกระพริบนะครับ คลิปก่อนนั้นก็จะมีการทำไฟกระพริบสองดวงสลับกันนะครับดวงละหนึ่งวิ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับ คลิปนี้เราจะลองประยุกต์ใช้ Counter ดูนะครับก็คือ อาจจะให้การกระพริบสลับกันเนี่ย จำนวนห้ารอบนะครับแล้วก็หยุดการทำงานนะครับเดี๋ยวเราลองเริ่มเลยนะครับ เราใช้ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นตัว start นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง set เอ็ม หนึ่ง นะครับ ก็ไฟดวงแรกติดนะครับ เมื่อติดแล้วก็ต้องหน่วงเวลานะครับหน่วงเวลาก็ใช้ timer เบอร์หนึ่งนะครับ เค หนึ่งศูนย์ เอาหนึ่งวิพอนะครับ เมื่อหน่วงเวลาเสร็จนะครับ ที หนึ่ง เมื่อนับครบเวลาก็ต้อง reset เอ็ม หนึ่ง เมื่อ reset เอ็ม หนึ่ง เสร็จนะครับก็ต้องไป set เอ็ม สอง เพื่อให้ เอ็ม สอง ติดหรือ เอ็ม สอง ทำงานนะครับ เมื่อ เอ็ม สอง ทำงานนะครับก็หน่วงเวลานะครับ เป็นเวลาหนึ่งวิเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อ ที สอง ทำงาน นะครับ ที สอง ก็ต้อง reset เอ็ม สอง นะครับ ที สอง reset เอ็ม สอง ที สอง ก็ต้องไปวนลูปนะครับต้องไปวนลูป นะครับเพื่อที่จะเริ่มต้นรอบใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ อ ที สอง นะครับ ก็เหมือนคราวที่แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราเอา เอ็ม หนึ่ง นะครับเอา วาย หนึ่ง แล้วก็ เอ็ม สอง เอา วาย สอง นะครับ วนรอบ จำนวนห้ารอบนะครับนั้นการจะเช็คว่าครบห้ารอบได้ยังเราก็ต้องใช้ Counter นะครับ ทีนี้ก็จะใช้ ที สอง นะครับเป็นตัว trig สัญญาณให้กับ Counter นะครับ out ซี ศูนย์ นะครับ เค ห้า จำนวนห้ารอบ นะครับ เมื่อครบจำนวนห้ารอบก็หยุดการทำงานเพราะนั้นก็ ถ้า ซี ศูนย์ นับครบห้าครั้งนะครับ ซี ศูนย์ ก็ โซน reset เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็ โซน reset ที หนึ่ง ที สอง รวมทั้ง reset ตัวเองด้วย Counter ศูนย์นะครับ อันนี้มี Counter นะครับเสร็จแล้วเราอาจจะมี เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับไว้ stop ด้วยนะครับในกรณีที่ถึงแม้จะนับไม่ครบห้ารอบก็สามารถ stop ได้ด้วย เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ convert ก่อน ออนไลน์นะครับ Write to พี แอล ซี Close นะครับ เดี๋ยวเราเปิดมอนิเตอร์ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่ จี ที Designer นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยน number ตัวแรกนะครับเป็น Counter เบอร์ศูนย์ด้วยเพื่อที่จะดูนะครับจำนวนที่นับของ Counter นะครับ หลังจากนั้นก็ไปอัปเดต Simulate นะครับ อ่าตรงนี้นะครับ เราลองเริ่ม start โดยการกด เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ สาม สี่ ห้า รอบนะครับ รอบที่ห้าก็รีเซ็ตพอดีนะครับ Counter ก็เลยเป็นศูนย์ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการประยุกต์การใช้ Counter นะครับในการนับจำนวนรอบการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นการนำไปประยุกต์ใช้ของ Counter นั่นเองนะครับ